ดีจ้า เจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้า พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ และก็แม่ๆ ทุกคนนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบจะมาพูดถึงการเล่นเฟซกับเล่นเพจเด้อจ้า เพื่อป้องกันที่ว่าซีซั่นเราจะหมดอายุเด้อจ้าพี่น้อง มาฟังกันเด้อจ้าว่าเราเล่นแบบใดที่ซีซั่นเราจะบ่หมดอายุง่ายเด้อจ้าพี่น้อง จ้ะ สำหรับเพื่อนที่เล่นเฟซก่อนเนาะจ้ะ ในส่วนที่เราเล่นเฟซ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเล่นเฟซกับเล่นเพจเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ก็คือถ้าเราเล่นเฟซในของวันหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เราพยายามตอบหน้าเฟซก่อนนะจ้ะ ตอบหน้าเฟซ ตอบคอมเมนต์หมู่ เบิ่งไลฟ์สดหมู่ต่างๆ ที่เฟซก่อนจักประมาณ 2 ชั่วโมงก็ได้จ้ะพี่น้อง เราก็ไปตอบปกติของเรา เล่นปกติของเราเนี่ยจ้ะ ใน 2 ชั่วโมงของเราเนาะจ้ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จั่งค่อยไปเบิ่งเพจเรา ในช่วง 2 ชั่วโมงนั้น เราจะกลับไปเบิ่งเพจ เราจะไปเบิ่งไว้ก่อนซื่อๆ ก็ได้เด้อจ้ะ คือเราบ่ต้องไปตอบคอมเมนต์ในช่องเพจเนาะ อาจจะไปเบิ่งว่ามีผู้ใดมาคอมเมนต์ของเราแหน่ ผู้ใดมาติดตามของเราแหน่ เบิ่งไว้ก่อนซื่อๆ ก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆ จะเข้าไปตอบเลยก็ได้จ้ะพี่น้อง ตอบคอมเมนต์ในเพจเราก็เลยก็ได้จ้ะ เราก็เล่นเพจเราไปก่อนจ้ะ ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งก็ได้จ้ะ หรือ 2 ชั่วโมงก็ได้ คือให้มันมีระยะห่างกันระหว่างเฟซกับเพจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่เราก็จะเล่นแบบนั้นแหละ เล่นเพจไปเรื่อยๆ หรือถ้าเราเล่นชั่วโมงหนึ่งแล้ว เราอยากไปเฮ็ดอย่างอื่น เฮ็ดงานบ้านอิหยังต่อก็ได้จ้ะพี่น้อง แล้วเราจั่งค่อยสลับมาเล่นเฟซเราต่อเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เด้อจ้ะ หรือว่าท่านจะเล่นเฟซในช่วงเช้าอย่างเดียวก็ได้จ้ะ แล้วในช่วงบ่ายเรากลับมาเล่นเพจเราก็ได้จ้ะพี่น้อง เพื่อว่าเราป้องกันซีซั่นหมดอายุเด้อจ้ะ ถ้าเราเล่นทั้งเฟซ เล่นทั้งเพจสลับไปมาในชั่วโมงเดียวกันนะจ้ะพี่น้อง รับรองว่าซีซั่นของพี่น้องหมดอายุแน่นอน โดนปิดกั้นแน่นอนจ้ะ เพราะว่าถึงมันจะเป็นคนละหน้ากันเนาะจ้ะ เป็นคนละอย่างกัน แต่มันก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกันเล่นคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้เราซีซั่นหมดอายุคือเก่าเด้อจ้ะ นอกจากว่าพี่น้องอะจะมีโทรศัพท์สองเครื่องเนาะจ้ะ ก็คือเครื่องหนึ่งเราเอาไว้ตอบเฟซบุ๊กเราอย่างเดียวเลยจ้ะ อันนั้นเราก็เล่นได้ตามสบายเลยจ้ะพี่น้อง เราบ่ต้องไปสลับเล่นเพจ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งที่เรามี เครื่องที่สองนั่นแหละ พี่น้องก็เอามาเล่นเพจนั่นแหละจ้ะพี่น้อง แยกกันเล่นไปเลย เพจพี่น้องจะเล่นจั่งใดก็ได้คือกันจ้ะ เราบ่ต้องสลับมาเล่นเฟซจ้ะ อันนี้สำหรับผู้ที่ว่าจะเล่นทั้งเฟซ เล่นทั้งเพจเด้อจ้ะพี่น้อง ในโทรศัพท์เครื่องเดียวกัน แนะนำว่าให้ทิ้งระยะห่างประมาณ 2 ชั่วโมง หรือครึ่งวันไปเลยก็ได้จ้ะ แยกส่วนออกให้ชัดเจน เพื่อป้องกันซีซั่นหมดอายุเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้มีแนวทางอีกก็จะมาบอกต่ออีกเด้อจ้า ลองไปทำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า